ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าแท้และชีวิตนิรันดร์ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบ และเรารู้ว่าพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาแล้ว และประทานสติปัญญาแก่เรา เพื่อให้เรารู้จักพระองค์ผู้ทรงสัตย์จริง และเราอยู่ในพระองค์นั้น โดยอยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์ พี่น้องคะ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าแท้และมีชีวิตนิรันดร์ นั่นแหละคือผู้ที่พระเมสสิยาห์ควรจะเป็น ผู้เผยพระวจนะหลายชั่วอายุคน ได้ทำนายถึงการเสด็จมาของพระองค์ และเมื่อพระเยซูเสด็จมาและป่าวประกาศพระองค์เองว่าเป็นพระคริสต์ นั่นคือพระเจ้าที่สำแดงในร่างมนุษย์ หลายคนปฏิเสธพระองค์และกล่าวหาว่าพระองค์หมิ่นประมาท แต่พระองค์ก็พูดถูก ในทีตัสบทที่สองข้อที่สิบสามกล่าวถึงพระองค์ว่าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่และพระผู้ช่วยให้รอดของเราที่ทรงสละพระองค์เองเพื่อเรา ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดี และการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่ คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอาธรรมทุกอย่าง และเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ จะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี ทีตัสบทที่สองข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ ไม่มีผู้นำศาสนาใดเทียบได้กับคุณสมบัติเหล่านี้ ยกเว้นพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้นำศาสนาต่างๆทั้งหมดเสียชีวิต และยังคงเสียชีวิตอยู่ มีเพียงพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นขึ้นมาจากความตาย และเสด็จขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ มีแต่พระนามของพระองค์เท่านั้นที่มีฤทธิ์อำนาจในการขับไล่วิญญาณชั่ว รักษาคนป่วย ชำระคนโรคเรื้อน และเรียกคนตายให้ฟื้น ยิ่งไปกว่านั้น การอภัยบาปเป็นไปได้โดยทางพระเยซูคริสต์เท่านั้น กิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า กล่าวว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่า โดยพระองค์จึงมีการประกาศการยกโทษบาปแก่ท่านทั้งหลาย และโดยพระองค์นี้เองทุกคนที่เชื่อจะพ้นโทษบาปได้ทุกอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้โดยธรรมบัญญัติของโมเสส หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กล่าวว่า และพยานหลักฐานนั้นก็คือ พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ คนที่มีพระบุตรก็มีชีวิต คนที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต พี่น้องคะ พระเยซูเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่สละชีวิตของพระองค์เพื่อมนุษยชาติทั้งหมด พระองค์ทรงสละชีวิตแห่งความเป็นพระเจ้าของพระองค์ เพื่อให้คุณมีชีวิตนิรันดร์ได้ ตอนนี้เนื่องจากคุณรับพระองค์แล้ว ชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์ของคุณจะถูกแทนที่ด้วยชีวิตแบบพระเจ้า ตอนนี้คุณบังเกิดจากพระเจ้า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้น พวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม พระองค์ประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา เพราะพระองค์เองทรงเป็นชีวิตนิรันดร์ พระเยซูคือพระเจ้าแท้และชีวิตนิรันดร์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเปิดเผยความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ และฤทธิ์อำนาจในพระนามของพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในการตระหนักรู้ ถึงสิทธิอำนาจของพระองค์ ใช้การครอบครองเหนือพลังแห่งความมืด และสำแดงให้เห็นชัยชนะของพระคริสต์ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ความเชื่อของข้าพระองค์มีประสิทธิผล และผ่านทางพระนามของพระองค์ ข้าพระองค์เพลิดเพลินกับความสำเร็จ และความชอบธรรมอย่างไม่สิ้นสุด ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์